เค เอส พวกกู เค เอส เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอมและพวกกูแค่
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
มาเต็มที่นะดูเต็มที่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 ขอไม่กดดันพลาดก็ไม่เป็นไรนะ
ตีนีน
อันนี้ก็อยู่ไม่ได้แล้วอันก็นอนนี่ก็นอนไม่ค่อยหลับอยากจะหาสักทีได้ไหม
ค่อยๆกดค่อยๆกด
เวลา
อ่าทอนต่อไปกดเลย
กดสองคนใครอีกคนนึง
โอเค
อาวุธค่อยๆกดเด้อ
ไม่เก้าเหมือนเดิม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เปิดไม่เปิดเดี๋ยว นี่
นี่ตื่นเต้นมากห้องน้ำทันปะ
ตรงนั้น
กดมีขวดเลือกอาวุธ
แล้วรีบวิ่งไปพี่
เลือกอาวุธอีกมึงมึงเยี่ยวเลยตรงเนี้ย
ไม่ไม่ไม่ได้ปวดไม่ได้ปวดเบาวะดิไม่ได้ปวดเบาวะดิ
เอาเลยตรงเนี้ยเพื่อนเอาอะ
ไปเอาขวดมา
ค่อยไปเข้าตอนทีมไฟชนะเฮียจบ
เฮ้ยเวอร์นะ
นั่นแหละ คิงคิงตายพี่วิ่งไปเลยคิงตาย
กดกันเลยนะพี่มาเอ้ยพี่นี่
พี่เลือก
ผมเลือกละถ้ามันเลือกกูรถ
ใครต่อยวะ
อ่ะถึงเวลาบูม เค เอส โอ ซี ขอสติ๊กเกอร์อีโมจิเค
ไม่ไม่
เอส รัวๆหน่อยเร็ว
เช็คตัวผมอะ
ขออีโมจิ เค เอส รัวๆหน่อยเร็ว
มันเหลือไม้ที่ผมเอานะถอดคลิกซ้ายนี่ไง
เค เอส โอ ซี เร็วๆมา
ไอ้ไม้อันนึงของใครอ่ะ
เออ จี เค เอส รัวๆเร็วๆ ผมเปิดไมค์แบบดูดทุกอย่างเลยนะดูดแบบยันเสียง ตบยันเสียงยุงอ่ะอะ เสียงกินน้ำก็ได้ยิน มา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  สิบสองวิสิบสองวินะสิบสิบวินะทุกคนสิบวินะ
นึงอันนี้ขอถามเรื่องบาร์บีทีคือตามกฎเมืองได้ถูกต้องปะ
ใช่ใช่ใช่
ตามตามนั้นเลย
เสียงดังๆเสียงดัง
แค่ในเกมนะแค่ในเกม
อย่าเพิ่งเปิดกระเป๋า
นะครับวิ่งมานะครับถ้าศพติดมือถ้าแอดมินเห็นแอดมินจะชูเอ่อจะ
ไอจูถ้าไฟชนะมาเอาเกาะเลย
ครับ
ลืมนะครับบัฟกันพอสนุกเล่นกันพอประมาณนะครับ
เหมือนเดิมยึดกลางยึดกลางนะยึดกลางปืนนำไปเลยนะเซต้ากดไนท์ไปเลยนะ
ตามฝั่งให้ถูกนะไม่เอกอ่านจะดีก่อนไอ้นี่
ได้ได้จ้ะ
เขาขึ้นไวเขาขึ้นไวระวังด้วย
เร็ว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 
โอเค
เฮ้ยเขาเขาช้าเขาช้าจัดเลยเขาช้าจัดเขาช้าจัดเขาช้าจัด
มาแล้วคลองแล้วคลองแล้วคลองแล้ว
เอายังไม่
สวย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 เอาไปเอาไปเอาไปเล่นไปเล่นไปเล่นไป
ไปเลยจาน
ไม่ไวไวเลยสิ เต็มนะ
อยู่ในบ้านสองตัวนะอยู่ในบ้านสองตัว
เฮ้ยได้นะเว้ยได้นะเว้ย
อยู่ในบ้านนะอยู่ในบ้านนะ
ว่าไง
ผมอยู่ข้างล่างนะพี่
อยู่ในบ้านสี่ตัวอยู่ในบ้านสี่ตัว
เฮ้ยได้นะเว้ย
พี่เมิร์อยู่ข้างล่างนะพี่เมิร์
มีข้างบนด้วยนะ
เอาดิเอาซ้ายมือดิ
ด้วยมีข้างบน
มึงเล่นขวาเล่นขวาฟังกูเล่นขวาเล่นขวาเล่นขวา
ขวาขวาขวา
พี่คิวเอาดิ
ปืนหัวแดงอยู่ในบ้านนะปืนหัวแดงอยู่ในบ้าน
พี่ชอบล้วงหลังพี่ชอบล้วงหลัง
ล้ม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 เข้า
ยิงให้หน่อย
อยู่ไหน
ลงลง
เล่นอยู่ไหน
ผมตายผมตาย
เล่นไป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 
ไปเล่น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 
เฮ้ยโดนควีนโดนควีน
เขาตายสวยสวยได้ไปไปปืนเราเล่นได้แล้วปืนเราเล่นได้แล้วกันไปเลยได้มา
ตายเฮียเสียงดังๆเพื่อนเสียงดัง
ปืนเราปืนเขาตายนะปืนเราตายแล้วน้องปืนเราตาย
มาซ้ำหน่อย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 
เล่นกันเล่นไม่นี่แยกแยก
กูมาเพื่อนกูมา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 ไหนไหนตัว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 ไหนเพื่อนยิงดิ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 
อยู่บนเบรกหน่อยเบรกหน่อยน้องดันดันหน่อยน้อง
ข้างหลังทำมาข้างหลังทำมาดิ
ยิงดิยิงดิยิงไม้พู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 ดิ
มาข้างหลัง
ไอ้น้องมาดันเบรกพี่หน่อยเบรกพี่หน่อยน้องน้องมาอันนี้หน่อยมานี่หน่อยมา
เบรกไหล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 
มาเบรกมาเบรก
เบรกไหลเบรกไหล
เฮียไอ้ข้างหลังทำมาได้ปะ
กลับศพมาดิกลับศพมาดิ
แต่ไม่ได้
เข้าปืนหลังดันปืนหน่อยปืนหลังเข้าปืนหลังเข้าปืน
ได้เบรกได้เบรกได้ตรงกลาง
อุ้ยจบละ
เฮ้ยเพื่อนเราอยู่หน้าบ้านมันเยอะเพื่อนเราอยู่หน้าบ้านมันเยอะเพื่อนเราอยู่หน้าบ้านมันเยอะ
สไลด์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 ดันนิดนึงดันนิดนึงดันนิดนึงดันได้ดันได้นะดันได้ดันได้นะ
มองปืนละสวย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 
ดันได้ดันได้ดันไม่ได้ดันได้กูโดนซ้ำกูโดนซ้ำกูโดนซ้ำดันหน่อยดันหน่อยดันหน่อยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นได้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 
เบรกไว้เบรกปืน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 ไว้
ดัน
ไอ้มึงปิดตัวชุบ
ยิงเลยยิงเลยป้า
ปืนอยู่ขวา
ดันมาอีกดันมาอีก
ดันไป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 ได้เพื่อน
เฮ้ยยิงให้ซ้ำเลยได้ปะ
ผมจะชุบปืนเรานะแป๊บนึง
พี่หน่อยจับพี่หน่อยเฮ้ยมาซ้ำมาซ้ำมาซ้ำพี่หน่อยซ้ำพี่หน่อย
ตาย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 โดนว่ะ
ไม่เอกเก้าอยู่ปะ
ควีนหน่อยควีน
ยิงไว้ยิงไว้
เล่นหน่อยยิงให้
ไปไปไป
ไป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 ดันไปดันไปได้ได้ดันไปได้
ที่ไหนอ่ะ
ลีลีลีเม็ดนึงได้ป่ะลี
มันเกิดเพื่อน
ลีลีลีเบรกเบรกเบรกลีเบรกยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้
บอกเพื่อนเข้าวอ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 เพื่อนเพื่อนเริ่มเกิดเยอะแล้วเพื่อนเริ่มเกิดเยอะแล้วไฟกลางเขาลงมากตอนเนี้ย
ไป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 
มาได้มาได้มาได้อยู่ในบ้านหน้าขวาหน้าขวามึงเจอเลย
หาคิงก่อนคิงเขายังไม่ตายนะคิงเขายังไม่ตาย
ลีลีต้องอีกเม็ดนึงเนี่ย
ที่ซัมเมอร์ไปที่ซัมเมอร์ไป
คิงเขายังไม่ตายนะ
พี่เมฆลุยหน้าบ้านเยอะหน้าบ้านเยอะเฮ้ยแล้วมาแล้วไปเข้ามาเลยมันเจอด้านบน
ไปไปไป
ด้านบนที่
เฮ้ยมาได้มาได้เขาเสียเวลากูเยอะมาก
ยิบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ลืมปั๊มเกาะไอ้สัตว์
ขอชุบเพื่อนด้วยขอชุบเพื่อนด้วยเพื่อนแต่หน้าบ้านเพื่อนแต่หน้าบ้านเห็นไหมนะเพื่อน
เฮ้ยหลังเข้าหลีหลังเข้าตัวนึงหลี
ไหน
อยู่ในรูอยู่ในรูอยู่ในรูซ้ายรูซ้ายมีตัวนึง
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
เปียกเปียกกับเปียกนี่เปียกนี่ไหนเปียก
ดันไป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 ก่อนเฮ้ยไอเปอร์ไอเปอร์นี่คิงไอเปอร์เนี่ยวิ่งอยู่จุกๆเนี่ย
ไม่ใช่ปากหลามไปหลาม
ปากหลามคิงป่ะไม่ใช่ใช่
ไปเลยไปเลยไปเลยไปหน้าพี่
เออไปเล่นไปบ้างไอ้ปืนอยู่นี่ล้วงปืนหน่อยล้วงปืนหน่อยมีดมีดมีดขวาขวามีดขวามีดขวาล้วงปืนหน่อยขวาขวา
ไม่รู้เนี่ย
มีดขวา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 
ไม้เกิดได้เลยไม้เกิดไม้เกิดไหวเลยไม้เกิดไหวเลยรอบเนี้ย
ยิงตายยิงตายออกมายิงตายออกมายิงตายยิงตายออกมา
ไหวเพื่อนไหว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 ตายตัวเดียวเองเฮีย
คิงเล่นสนับนะพี่
ไอ้กูกูไอ้นี่
เข้ามาได้นะเข้ามาได้นะ
เฮ้ยมึงกดเลย
คิงอยู่ตรงนี้
รอคิงเกิดรอคิงเกิดรอ
เฮ้ยเช็คคนนึงเช็คคนนึงนะคอยเช็คคนนึงนะ
ปั๊บอยู่
เฮ้ยมันกดไปอย่าเพิ่งออก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะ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 
ค่าตัวสนับอะแล้วแต้มขึ้นพันหนึ่งอะ
ใช่คิงเล่นสนับคิงเล่นสนับ
แต้มผมไม่ขึ้นนะ
ไม่เราตั้งสติดีวันนี้เล่นแปลกๆนะเนี่ยเอาไงคนสั่งอ่ะเอาดิ
มามามาฟังกูฟังกูฟังกูเพื่อนยังเกิดเพื่อนยังเกิดไม่ครบเข้าวอสิบสองคนเอง
เข้าวอดีตรงเนี้ยเข้าวอ
ลุงโฟกรอลุงโฟกรอเบรกดิลุงโฟกรอเบรกดิ
เออรอรออยู่ครับรออยู่
มึงเกิดแล้วเข้าวอเกิดแล้วเข้าวอให้หมดเกิดแล้วเข้าวอให้หมด
กลางแมปสองคน
เกิดแล้วเข้าวอให้หมดรอเพื่อนเกิดรอเพื่อนเกิดรอเพื่อนเกิดใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เขายิงมา
เล่นตามไอเรียวบอกเลยพวกปากหลามอ่ะ
มึงรอนะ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 
เล่นไปก่อน
เออเกิดแล้วหนึ่งเข้าวอ
ที่ผมคุยเลยตามที่ผมคุยอ่ะ
อีกหนึ่ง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 
ขอยานะขอยานะขอยาขอยา
ยัดดิยัดดิยัดดิระเบิดระเบิดเอาเฮียระเบิด
เฮ้ยระเบิด
ระเบิด
ล้มแล้วล้ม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 บิชอปนะบิชอปวาร์ปจากบ้านได้พี่หรอพวก
สาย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 ออกมาดิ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 
กูล้มกูล้มกูล้ม
ขวาโดนตันนะโดนตันนะ
โดนตันโดนตันโดนตันเฮ้ยเพื่อนเหงานะเหงานะซ้ายเหงานะซ้ายเหงานะ
ล้มล้มล้มมึงดันออกไปเลยมึงปล่อยไม่กูเล่นในของเขาอ่ะ
ไปไอ้เบรกหน่อยเบรกหน่อยสบายสบายพี่โซ่เบรกพี่หน่อยพี่เท้า
ไอ้สวยไม้พูก็ตายตัวนึงกูโดนไล่กูโดนไล่
เอาปืนนี่มีดเอาปืนลงปืนปืนอยู่ขวา
โฟกัสไฟไว้
ขวาบ้านเรา
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
ให้เขามาช่วยตรงเสานะ
บ้านเรา
ล้วงหน่อยล้วงหน่อย
คนซ้ำขวาคนซ้ำขวาบ้านเรา
ปากหลามมึงโฟกัสปืนปากหลามช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ฝั่งนู้นด้วย
เกเก
ชุบแล้วชุบพี่ทิ้งแล้ว
ลุงกดยานะลุงกดยานะ
ไม่บูลไม่บูลไม่บูล
เฮ้ยพี่เปียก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 
เราทิ้งออกด้วยเราทิ้งออกด้วย
พี่เปียกพี่เปียกคนนั้นควีนคนนั้นควีนมาเชียร์
ปืนปืนพี่
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเราไปไหนหมดเนาะเพื่อนเราตายไวจังวะ
ตายตายตายปล่อย
ออกไปออกไป
อุ้มออกไปอุ้มไปอุ้มไปอุ้มไปแป๊บนึงแป๊บนึงซ้ำอยู่ ตายตายตายตรงไหนตรงไหนตรงไหน เฮ้ยมารอคิงนี่คิงอยู่ไหนปล่อยปล่อยได้ปะปล่อยได้ปะ
เอาศพเขาออกไปก่อนเอาศพ
จะให้ออกไปช่วยป้าหรือให้รอยังไงเนี่ย
เขาเกิดอีก เขาเกิดอีกหน้าบ้านหน้าบ้าน
นี่นี่มามาก่อน
หมายสามหมายสามได้ปะ
ยังไม่ตายพี่ยังไม่ตาย
ยังไม่ตายจานเปียกจานเปียกเอานี่ก่อน
พี่เปียกยังไม่ตาย
เฮ้ยคนนึงออกมาเลยคนนึงออกมาเลยคนนึงออกมาเลย
มึงกักศพไม่ต้องกักศพไกลมึงไม่ต้องกักศพไกลมึงเอาแค่แบบพอ
คิงยังไม่ออกปากหลามรอดิ
ยิงสลับนะยิงสลับ
ปืนตายปืนตาย
ขวาหัวแดง
มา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 
กดโดนกดทางขวายาวๆเลย
สายสายสายเพื่อนระวังซ้ายระวังซ้ายระวังซ้าย
กลับมาดิกลับมาดิ
ก็หน่อย
โดนซ้ำอยู่มาครับนายมาครับ ตาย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 
ไม้ตายไม้ตาย
ค่อยๆไปเล่นที่บ้านก่อนเล่นที่บ้านก่อนใจเย็นเล่นที่บ้านก่อน ใจเย็น
เล่นบ้านก่อน
เล่นที่บ้านก่อนเล่นที่บ้านก่อน
จัดเปียกมาดิ จัดเปียกมา
แล้วปล่อยปล่อยปล่อย
ใจเย็น อย่าไปกลัวมึงอย่าไปกลัว
สวยดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันไปดันไปมึงเจ็บแล้วดันขึ้นดันขึ้นฟังกู
ดันไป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 
ไปไปเดี๋ยวอุ้มศพ
ดันขึ้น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 
ไป
ดันขึ้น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  ยิงตัวหลุดดิยิงตัวหลุดดิยิงตัวหลุดดิ
คิงวิ่งมาซ้ายคิงวิ่งมาซ้ายเห็นปะคิงวิ่งมาซ้าย
ข้างล่างเขาจุบข้างล่างเขาจุบข้างล่างใต้ล่างเต็มเลยปิดตัวจุบข้างล่างหน่อย
ปิดตัวจุบข้างล่างปิดตัวจุบข้างล่างปิดตัวจุบข้างล่างฟังกู
จุบข้างล่างกลาง
ข้างล่างเยอะ
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วหาคิง
หาคิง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 
คิงอยู่หลังบ้านเราอยู่บ้านคิงอยู่บ้าน โอเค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  คิงเล่นสนับนะ
บ้านมันเยอะบ้านมันเยอะบ้านมันเยอะไม้มาลำดิไม้มาลำดิไม้มาลำดิ
ไปอุ้มไป
เติมเลยมึงไปเติม
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าเฮ้ยมึงไปช่วยหน้าบ้านก่อนไปช่วยหน้าบ้านฟังกู เฮ้ยมึงไปช่วยหน้าบ้านหลังบ้านเดี๋ยวกูเคลียร์เอง หลังบ้านเดี๋ยวกูเคลียร์เอง
หลังบ้านอ่ะ
เอาดิยิงดิหลังบ้านยิงดิหลังบ้านยิงดิ
เขาอยู่บนขวาเรา
ยิงดิ ยิง มึงยิงแม่นๆดิไอ้สัตว์
เฮ้ยรอปืนอยู่รอปืนอยู่รอปืนอยู่
ดันขึ้นมาหน่อยกูโดนซ้ำ
ดันขึ้นไปเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมา
เฮ้ยเขาเขารวมกลุ่มกันมาแล้วเขารวมกลุ่มกันมาแล้วเขาดันขวาเขาดันขวา ล้มหมดล้มหมดล้มหมดล้ม
มาหน่อยดามมาหน่อยแม่คันนี้
ยิงสนับนะเพื่อนดูดีด้วยไอ้
สวย
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าเรียกปืน
มองแล้ว ตาย
ปืนเขาตาย
โดนกระบอก
เล่นง่ายๆเลยเล่นง่ายๆเลยปืนตายตัวนึง มาแล้วสนับสนับ
มองยิงหลังมองหลัง
ตรงขั้นกลาง
เฮ้ยผมโดนดันมาหน่อยได้ปะ
ไม่ได้
เล่นง่ายๆเลยตายปืนตาย
ไม่
ตาย เอาเอาเอากดกดเลยกดเลย
ด้วย ทำตายแล้วยิงในไฟด้วย
หากิงดิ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  ยิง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 ไว้ยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้พี่คิวเล่นเลยพี่คิวเล่นเลย
เขาไปเล่นในบ้านมัน
เข้าไปเล่นในบ้านเข้าไปเล่นในบ้านพี่คิวเข้าไปเล่นในบ้านดิพี่คิวเข้าไปเล่นในบ้านดิ ยิงดิยิงดิปล่อยปล่อยไปเล่นในบ้านไปเล่นในบ้าน
ไอ้ตัวล้วงตัวนึงเนี่ยหลังบ้านเนี่ย หลังบ้านหลังบ้าน
ตายตายตายยิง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 มาสวย
มึงเอาไฟ
มึงเอาให้หมดมึงเกี่ยให้หมดฟังกูเกี่ยให้หมดเกี่ยให้หมดใจเย็นเพื่อน มามามากูเอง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 
ไอ้ดำแล้วยาวๆ
ล้มเลยเบรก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 ไอ้เบรกเบรก สวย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 
มึงเข้ามาเข้ามาเล่น
ปืนปืนปืนหน้าบ้าน
ระเบิดระเบิดขวาขวาขวาเพื่อนตรงขวาหน่อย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 เกินแล้วตรงขวาหน่อย
ไปสุดล้วงพี่วัง
ยิงหน่อยยิงให้หน่อยตีไม่ได้ตีไม่ได้
ล้มนะผมล้มผมล้ม
หลังบ้านหลังบ้านเอ้ยปืนมายิงหลังบ้านหน่อยไล่ไล่เลี้ยวอยู่
ยิงมาดิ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 
ปืนปืนยิงหน่อย ล้มนะล้ม
เล่นสายด้วยกันเล่นสายกันเข้าไปในบ้านได้นะ
ไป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 เลยไปเลยไปเลยกดไว้กดไว้กดไว้
พี่พี่ดีแล้ววะ
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยเพื่อนเพื่อนโดนเพื่อนโดน
โดนคุยโดนคุยโดน
เพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน
ตายง่ายมึงเล่นไปเลยหน้าเอาให้จบไอ้สัส
อย่าถอยหลังบ้านโดนสองตัว
ตาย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 
ไอ้เลี้ยวโดนสองตัว
มามา กำลังไปกำลังไปเลี้ยวมากูมามากู มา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 เวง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 
มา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 
ไหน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 ตัวไหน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 ฆ่ากินกูตัวไหนฆ่ากินกู
ข้างหน้าอย่าขาดข้างหน้าอย่าขาดเข้าไป
มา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 ตัวไหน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 ฆ่ากินกูตัวไหนฆ่ากินกูไอ้สัตว์
ปืนกดขวาบ้าน
ไหนตัวไหนฆ่ากินกู ตัวไหนฆ่ากินกู
นี่เป็นอะไร
มึงโดนมึงโดนมึงฆ่ากินกูใช่ไหม ตาย มึงฆ่ากินกูใช่ไหม
ปืนอยู่ตรงกลางดันเข้ามาหน่อย
รอบนี้มึงโดนกู
ดันเข้ามาดันเข้ามาปืน
ไปเล่นหน้าไฟไม่มึงไปเล่นหน้าไฟดิเฮีย
เข้ามา
เข้าไป
ชุบเพื่อนเนี่ยชุบเพื่อนดิ
แทรกหน่อยแทรกหน่อยแทรกหน่อย
ปืนเขาอยู่ตรงกลางหน้าบ้าน
กำลังไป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 มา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 ยิงยิงยิงขอนัดเดียวขอนัดเดียวขอนัดเดียวพอขอนัดเดียวพอ
หน้าที่หน่อย ปืนมันอยู่ตรงกลางหมากฮอตอ่ะ
ขอนั้นเดียวพอขอนั้นเดียวพอขอนั้นเดียวพอสวยพอพอพอเล่นไปเล่นไป
กูล้มกูล้มกูล้ม
ไปเล่นข้างในไปเล่นข้างใน
มึงแม่นเอาปืนทีมกูป่ะมึงแม่นเอาปืนทีมกูป่ะไอ้สัตว์แม่นป่ะแม่นป่ะถาม
มาลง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 กลางบ้าน
แม่นเปล่าแม่นเปล่าทีมกูแม่นกว่าเว้ย
วิ่งมาข้างหลังจากบ้านปืนมันตาย
ไปมีตัวชุบบ้านเขาชุบในบ้านอ่ะ
ใกล้ออกแล้วเพื่อนมันชิงใกล้ออกแล้วระวังด้วย
มึงกดยาวเลยมึงกดยาวเลยมึงกดยาวเลยมึงหาคิงมันด้วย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 อย่าลืมอย่าลืมหาคิงมันด้วย
ชิงสนับนะ
หามันด้วยหามันด้วย ชุบเพื่อนด้วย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 ลุกลุกลุกมึงรอระเบิดลุกมึงรอระเบิดลุกมึงรอระเบิด
รออยู่รออยู่รออยู่สลิปสละไอ้ฉลาม
ยิงดิยิงดิ
ลงเอาเลยผมไม่มี skill ผมไม่มี skill ลุงเอาก่อนเลยลุงเปิดก่อนเลยลุงเปิดก่อนเลย
ตาย
ยิงตายยิงตาย
ยิงตาย
ระเบิดแล้ว
ยิงตายยิงตาย
ยิงตายยิงตาย
ยิงตาย
พี่เกียวไปเล่นหน้าไฟพี่เกียวไปเล่นหน้าไฟ
กูตาย
โอ้โหเหี้ย
ออกมามาหน้าบ้านแค่หน้า
ลอยมาลอยมาเล่นกันด้วยดูเล่นกันด้วย
ยิงเบรกให้เพื่อนหน่อย
ไม่ไหวแล้วเอาดีนะสกอร์นำอยู่เอาดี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 ยิงมันตายนะ
เขาโลกแล้วเขาโลกแล้วเขาออกมาข้างนอกกันเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยถ้ามันถ้ามันหลุดถ้ามันหลุดวงเล่นได้ถ้ามันหลุดวงเล่นได้ฟังกูถ้ามันหลุดหลุดวงเล่นได้ยิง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 ได้ ยิงได้ยิงได้ยิงได้ระเบิดมึงมากดดิ
ยิงยิงยิง
ยิงหน่อยสวยสวยเพื่อนสวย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  เฮ้ยลงกดยาวนะกูโดนกดยาวนะมองกูโดนกดยาวนะไม่ได้ลุกนะ
เลือดไม่ลดแล้วเลือดไม่ลดแล้ว
เลือดไม่ลดแล้วเลือดไม่ลดแล้วเพื่อนเล่นได้เพื่อนเพื่อนเล่นได้กดไว้
เอาไปเลือดไม่ลด
เข้าไปเลื่อนไม่ลดเลื่อนไม่ลดเอาปืนก่อนเอาปืนก่อนมีดปากหลาม
เดินไปเดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไป
ดันเข้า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 ไปดันเข้าไปดันเข้าไป
ลำรอลำลำรอ
ทำให้เลย
ตายยิงขวาตายยิงซ้ายตายยิงซ้าย
เพื่อน
ครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อย
ยิงตายยิงตายเอ้ยปืนโดนล้วงปืนโดนล้วง
กูอยู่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 มึงจะล้วงใช่ไหมมึงจะล้วงปืนทีมกูใช่ไหมมึงจะล้วงใช่ไหมมึงจะล้วงใช่ไหม มึงจะล้วงใช่ไหม
เฮ้ยมันลุกนะมันลุกมันลุก
มึงจะล้วงใช่ไหมตาย
ใครวะมึงจะล้วงใครวะ
มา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 
ไอ้บอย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 ปล่อยไปไป
ยิงไหมยิงไหมยิงตามไหมตามไหมตามไหมไม่ต้องให้มันล้วงยิงตามไหม
ไม่ไหวแล้วสามพันแต้มไม่ไหวแล้วสามพันแต้ม
ให้ให้เพื่อนโดนเพื่อน
ขวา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 มองขวา
เพื่อนใจเย็น
ปล่อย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  ยิงไว้ยิงไว้
ยิงให้หน่อยยิง
ตาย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  ใจเย็นใจเย็นปฏิธามเพื่อนปฏิธามปฏิธามปฏิธาม
เล่นหน้าบ้านเล่นหน้าบ้าน
มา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 
เต็มหน่อย
เล่นรอได้เล่นรอได้เล่นรอได้ไม่ต้องรีบ
เฮ้ยเขาได้ขวา
เขาดันเขาดันเขาดัน
รับเลย
เขาดันเขาดันเขาดันขวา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 
หลังบ้านมันสองตัว
ไปกำลังไปกำลังว้ากำลังว้า
ฟังกูกินเลยเพื่อน ปากหลามสามตัวเอาเลยปากหลามสามตัวเลยไป ผมเดินตามได้ไป
ยาวยาว
โอ้ยเอ้าโดนไม้กอล์ฟสัตว์เอ้ย
เบรกหน่อยเบรกหน่อยเบรก
ชุบกูหน่อยชุบกูหน่อย
โดนยิงนะโดนยิง
ชุบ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 ตายเอาชุบไอ้
เอาละมาไม่พูดตายหนึ่ง
เบรกพี่หน่อยเบรกพี่หน่อยเบรกพี่หน่อยสบาย
เอ้ยดันมาหน่อยดันมาหน่อยเพื่อนตายเยอะชุบเพื่อนหน่อยตรงกลางชุบเพื่อนหน่อย ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
สวยสวยเพื่อนสวยสวยวินร้อยไอ้สัตว์กูว่าเนี่ย
ไม่พูเล่นไปไม่พูเล่นไป
ไม่พูเล่นไปพี่รีบให้ไป
ดันหน่อยดันหน่อยดันไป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 
ไม่ใช่กูชุบเพื่อน
วินร้อยเพื่อนมึงเล่นไปวินร้อยเพื่อนวินร้อยวินร้อยวินร้อยเพื่อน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 
มโนเปล่าไอ้เหี้ย
มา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 กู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 มามาเดียวเดียวเดียวออกเดียวเดียว
ชุบเพื่อน
เอาเดียวเดียวเดียววินร้อยเพื่อนเอาดิเอาดิเอาตายวินร้อยครับน้องวินร้อยครับไอ้น้องรู้จักปะ
เล่นไปเล่นไปเดี๋ยวชุบเองเล่นไปเล่นไป
ได้ได้พี่ได้ได้ได้ผมอยู่
เฮ้ยเราชุบหน่อยอย่าดิวะ
เอาศพมันออกมา
ตายไม่มึงไม่ไหวกับกูนะครับไอ้น้องไม่มึงไม่ไหวกู
สวยมึงชุบเพื่อนดิเนี่ยเพื่อนตายตั้งเยอะเนี่ย
เข้าไปมึงเข้าไปมึงเข้าไปมึงเข้าไปชุบไปแล้วเข้าไปเดินเข้าไป
รอทีรอทีรอที
เดินเข้าไปเพื่อน
รอทีผม
เดินเข้าไปเดินเข้าไปไม่ทันหมาเก้าสิบไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปเลย
ไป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 
โอเคโอเคโอเค
ไปมึงซับเลยตัวแต่ขวา ตายอ่ะกูตายเหี้ยเชี่ยโคตรมันอ่ะไอสัตว์เอ้ยอยากมันอ่ะเฮ้ยเอาสวยดีครับสวยดีครับ
มอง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 เรายิงมองเวง
สวยพี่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 สวนดิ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 อะไรเป็นไรเป็นไรเป็นไรมึงเป็นไรฮะมึงเป็นไรมึงมีปากมีเสียงไหมสัตว์ฮะมีปากมีเสียงเหรอมึงสดมากปะมึงไม่สดมึงสดมากปะไอสัตว์มึงสดมากเหรอ
ไม่สดครับพอตัวตายนี่เหี้ยโง่
ตายโง่ไอ้เหี้ยโดนไม้กอล์ฟโคตรโง่ไอ้เหี้ยกูตายเฉย
ไหวไหวอยู่ไหวอยู่
ไอ้สัตว์
ไหวไหวยิงยิงหลังหลังเข้า
มึงชนะไปนี่ไม่ติดมึง
โดนไม้กอล์ฟกำกำไหมเหี้ยโคตรโง่เลยชี้กูเฉย
ไปล้วงไปล้วงไปไปล้วงอีกล้วงอีกล้วงอีก
ไปชุบตรงนี้หลังบ้านคนนึงหนีหน่อย
ไปหนึ่งหนึ่งไป
โดนโดนอยู่โดนอยู่
โดนมาพี่
จะเกิดนะมึงยิงกดไปนะ
ตายตายตายล็อกตาย
เขาตายเยอะมากต้องดันแล้วนะ
ดันเลยดันเลยดันไปเลยดันไปเลยดันไปเลย
ดันไปเลยดันไปเลย
ไม่ไม่ลิงตัวไหนตัวเนี้ยเนี่ยไม่ไม่รู้ไม่รู้หายไปเลยหายไปเลย
มันเกิดไปแล้วเกิดบ้านไปแล้ว
ดันไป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 
มาดันมาดันมา
พี่เปียกพี่เปียกบ้านพี่เปียกพี่เปียกหลังบ้าน
กดได้ไม่พูดไม่พูด
มามามาเพื่อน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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอ้ย บินร้อยบินร้อยแล้วบินร้อย
ลำบอกให้เพื่อนชุบเพื่อนดีไม่ค่อย
เข้าวอด้วยเข้าวอเข้าวอเข้าวอใครอยู่ใกล้เข้าวอด้วย
เออพี่ไปชุบเลยพี่ตายก่อน
ใจเย็นไม่ต้องออกไปใจเย็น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 
กูตายฟรีนะ
เออไม่เป็นไร
นาที
ดูเรื่องชุบเพื่อนด้วยนะเว้ยเห็นข้ามเพื่อน
บินแล้ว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 ไม่ต้องออกไปแล้วไม่ต้องออกไปแล้วบินแล้ว
ชิวชิวชิว
เฮียโคตรโคตรเฮียเลยกูชี้ไม้กอล์ฟสองรอบไอ้เฮีย
โอ้ยคอแห้งเลยว่ะ
จริงเราไม่ต้องออก
มันมันมันจริงมันจริงมันจริงให้เบี้ยให้เบี้ยไปส่งเวลาไหมเบี้ยแต้มมาแล้วพันไปแล้วให้เบี้ยส่งเวลาไหม
ต้องหลอกก็อยู่นี่ก็จะออกไปละ
มันมัน วินรอบมันหนึ่งนาทีครึ่งเมื่อกี้มันหนึ่งนาทีสิบยี่สิบเอง จบแล้ว
เมื่อกี้เราพี่เมื่ออยู่เนี่ยตรงเนี้ย
เข้าวอด้วยนะ
เฮ้ยเซตอาวุธอะไรรอเลยนะ
เข้าวอ
เพื่อเพื่อกันเพื่อกันเพื่อกันเพื่อ
พี่มีเกาะใคร ขอหน่อยดิ
เกาะหมดเหมือนกันเกาะหมดเหมือนกัน
เกาะเกาะยกมือน่ะเกาะยกมือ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 
ก่อนด้วยก่อนด้วย
จะออกไปแล้วนะ
บินร้อยครับ
จะออกไปแล้วจะออกไปแล้วนะ
มีปากมีเสียงเนี่ยมีปากมีเสียงมีปากมีเสียงนะ ขออนุญาตบินนะครับรอบนี้ อุ้ยซัมเมอร์ฆ่าจริงไปสามตัว
มึงครับ
ขอบคุณครับ
พูดอะไรไม่รู้พูดอะไรไม่รู้
โคตรมันเลยครับนะครับพี่โคตรมันเลยครับ
โอ้ยคอจะแตกคอจะแตกสภาพเอ้ย
ขอบคุณครับ ขอโทษด้วยครับ
บอกแล้วมันมีพลิกมีไฟนะแต่เราต้องปล่อยหมาบ้าเราเพื่อเล่นให้เป็นตัวเองนะ
ผมว่ามีมันมีมีคนชุบผิด